เนี่ยรถไฟฟ้าของฝั่ง Honda นะครับ ดูทรง เป็นรถเหมือนทรงแม่บ้านนะครับดู น่ารักทีเดียว Benly เนี่ย ชื่อรถนี่
จำไม่ได้
ตัวนี้เป็นตัวแท่นวางของนะครับตะแกรงแบบเอียงๆหน่อยก็จะไม่ไหลเลยดูเก๋ทีเดียวนะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้า
พูดเหมือนน้อยใจเลยแหละ นั่นไง อ้าวโอ้โห
นี่ดูล้อ
นั่นไงยางดันต้นแบบนี้เลยยาง
อืม นี่เป็นเป็นรถไฟฟ้าต้นแบบของฝั่ง Honda นะครับ ดูน่ารักน่ารักทีเดียว แต่ขายยังครับ
อ่ายังไม่มีจำหน่ายค่ะ
ยังไม่มีจำหน่าย อันนี้โชว์อย่างเดียว
ใช่เราเราให้เช่าอย่างเดียวค่ะ
อ๋อให้เช่า
ให้เช่าเชิงธุรกิจนะคะ
อ๋อ เป็นแบบบริษัทอย่างนี้
บริษัทใช่ค่ะไรเดอร์วินมอไซค์
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นแบบรูปแบบแบบเราขับ Grab อย่างเงี้ย
ได้
ใช้ได้
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ไม่ขาย
LINE MAN ไม่ได้ขาย
ก็คือยังเป็นเช่าแบบรายเดือน
ใช่ค่ะใช่
รายละเอียดการเช่าต้องไปดูที่ที่ไหน
อ่าอาจจะต้องรบกวนขออ่าให้ถ่ายรูปตัวตัวเอกรายละเอียดไปอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีเป็นกระดาษมาให้
อ๋อ ไม่เป็นไร โอเค
ใช่หรือว่าดูในในเว็บไซต์ก็ได้
ในเว็บได้ใช่ไหม
ใช่ไหมคะพี่ถ้า
ใช่ใช่ครับ
อืม ก็คือ Honda ก็สนับสนุนตรงนี้อยู่แล้ว ครับ เอาไปวิ่งเป็นรถ Grab ได้ส่งของมีกล่องได้นะเท่เลยนะ
นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้
เออเออเนี่ย <laughs> เท่เก๋เออเดี๋ยวนะไว้ใส่กล่องท้าย
มันต้องเข้าสู่ดูในเว็บของ
อ๋อ นี่มันคือรุ่นเดียวกันนะครับ
รุ่นเดียวกันครับอันนี้เป็นเบาะ
รุ่นเดียวกันค่ะ
อ๋อมันถอดตรงนี้
ไม่เบาะ
มีเบาะกับ
ใช่
แค่ตัวนี้
ไม่มีเบาะ
ครับตัวนี้ครอบ
มีซ้อนได้
ครอบซ้อนกับไม่ครอบ
อ๋อ ถ้าไม่ครอบก็เป็นแบบวางของนี้เพิ่งเห็น
ใช่ครับวางของเป็นกล่องวางของเป็นเป็นเป็นแหลกวางของไปเลย
คิดว่าคนละรุ่นนะเนี่ย
รุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกัน
เออเก๋เลยอะเที่ยววางนี้ได้นี่วางนี่เลยนะ ใช้งานจริงจัง ล็อกล็อกได้ด้วย
แต่จริงๆซื้อซื้อซื้อแบบนี้ก็วางได้อะ
แต่อันนี้มันมีที่ล็อกเลยไง
อ๋อ
ยึดยึดแบบจริงจังเลยนี้ เออเก๋ เคยเห็นยุคไอ้ตอนที่มันมันมีรถป๊อปสามล้ออะ
ได้ได้ได้
อันนั้นนานมากแล้ว
นี่รถต้องแบบเดี๋ยวลองไปขายตอน
เอออันนี้สวยสวยครับ อืมเหล็กยึดนะ เป็นรถต้นแบบที่ไม่ขายนะ แต่ให้เช่านะครับ ก็ใส่ของก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ จุจุแน่นอนของของหน้าของหลัง ดีงาม ตรงนี้เลยรถตัวนี้เป็นรถที่สลับแบตเตอรี่ได้
ใช่ครับผมแบตเตอรี่ก็คือจะอยู่ใต้ใต้เบาะนะครับ
อ๋อใช่ ได้ เออเพิ่งพอดีอ่านป้ายแล้วเจอนะว่ามัน
อยู่นี่อยู่นี่ครับ
มันสลับแบตเตอรี่ได้ด้วย
ใช่ครับผมแบตเตอรี่ก็คือใช้แบตสองก้อนตัวนี้ครับ
เอองั้นแสดงว่าถ้ามุดเอาไปใช้กับเชิงพาณิชย์นี่คือแบตหมดก็มาเสียบเปลี่ยนเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนที่ station ของเรา
โมเดลแบบไต้หวันเลยครับ
อ๋อ
สลับแบบ
เออโคตรดีอ่ะ เนี่ย วิ่งได้ตลอดเลยเพียงแต่ว่าเนี่ยแบตหมดก็เปลี่ยนได้
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเปลี่ยนหนึ่งครั้งมันวิ่งได้เท่าไหร่อ่ะ
วิ่งได้ถ้าแบตสองก้อนเนี่ยวิ่งได้อยู่ประมาณสูงสุดไม่เกิน 70 กิโลเมตรครับผม
อ๋อก็วิ่งในเมืองอะนะ
วิ่งในเมืองใช่ครับ
อืม
หมดก็สามารถเปลี่ยนที่ station ของเราได้
อืม
เดี๋ยวจะมีตู้หน้าตาแบบนี้ครับผมสามารถ
คล้ายๆ
อ๋อ
จะมีแบบต่อไปหลาย ๆ ช่อง
อ๋อ แล้วก็ไปเสียบเสียบเข้าไป
ก็ใช่ครับก็สลับสลับเป็นในนี่เข้าไปได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูได้ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเรา
เออ
ทำร่วมกับกับ HOP นะครับ ซึ่ง HOP ก็คือเป็นจุดที่ ในการเช่ารถนะครับ ตอนนี้ก็คือทางทำร่วมโครงการกันนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนแบตก็คือเป็นตู้หน้าตาแบบนี้ครับ
อ่าฮะ
แล้วกดที่แบบ battery swapping ซึ่งในตู้นะครับก็จะมีเข้าไป
อืม ก็มันจะเป็นดูโชว์
ไป QR code
มันอยู่ที่ไหนบ้างครับตู้
ถ้าถ้าตู้นะครับที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยคือจะมีอยู่ 3 ที่นะครับ คือที่แรกนะครับเป็นที่คลับเฮาส์เอกมัยนะครับ
ขับเฮาเอกมัย
ที่ครับที่ที่ 2 คือบิ๊กวิงเลียบด่วนรามอินทราครับและส่วนที่ที่3นะครับเป็น
อ๋อ
Holiday Inn นะครับสุขุมวิท 22 ครับผม
อ่าฮะ
เวลาแบตหมดเมื่อไหร่ปุ๊บสามารถเข้าไปที่ 3 ที่นี้ได้เลย
อ่าฮะ
ครับ
โอ้โคตรเท่อะมันเป็นโมเดลใหม่ๆที่ผมไม่เคยเจอนะ
แล้วก็สแกน
เออ
ตู้ก็จะออก
เคยเห็นแต่เมืองนอกแต่ไม่เคยคิดว่าจะมีในเมืองไทย
ตัวตู้ก็จะเลือกช่องที่แบบแบตว่าง
ที่เต็มแล้ว
ตอนนี้แบตแบตว่างว่างก่อน
อ่าอันนี้อ่าเราต้องใส่แบตตัวที่ยังที่เราจะใส่ก่อน เพื่อป้องกันการแบบแบตหายหรือว่าเราลืมหยิบใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ๋อ อ๋อ
ก็เอาแบตตัว่เก่าใน
พูดง่ายๆคือถ้าไม่ใส่แบตให้เขาอ่ะเขาจะไม่ให้ของใหม่มา
คือคืน
ใช
ให้
คืนแบต่ก่อน
ใช่เขาคืนแบ
ใช่
ค่อยคุยทีหลัง
ตก่อน อย่าอย่าฉลาดนะเอ้ยเอาออกของใหม่มาเลย
ใช่
ไม่มีครับไม่มีไม่ได้ไม่ได้
เออ
ได้ใช่
เราหลอกเขาไม่ได้ครับอย่างเงี้ยเห็นนะ
เออ แต่น่าเก๋นะ
เราก็จะเข้าไปอีก
ก็คืออันนี้ก็เข้าไปชาร์จ
ใช่
ใช่ครับ
แบตเต็มก็ดึงออกมาให้เรา
ใช่ครับ
ใช่ คือเครื่องเขาจะประมวลผลนะคะพี่ว่าแบตเตอรี่ที่อยู่ในตู้เนี้ย ตัวไหนที่มีเปอร์เซ็นต์ในการชาร์จเนี่ย เยอะมากที่สุดในนี้
อ่าอย่างเงี้ยตอนเนี้
อ
เขาก็จะออก
ยออกมาละ
ืม
ใช่ค่ะ
งั้นคนใช้เขาก็ชาร์จได้ตลอดเนี่ยแบบแบบหมดก็มา
ใช่
ใช่ครับก็ยกยกเหมือนกับเติมน้ำมันนะครับเอาง่ายๆเอาตรงๆ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ข้อดีก็คือเราเราไม่ต้องมา รอ
เหมือนเติมน้ำมันเหมือนเติมน้ำมัน
เราไม่ต้องมารอให้แบตเต็มอะค่ะ
ตอนนี้กำลังเติมน้ำมันอยู่ครับ
ไอ้แบตตัวนี้มันใช่กับแบตเดียวกับ PCX ไฟฟ้าป่ะครับ
นั่นเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ตัวเดียวกัน
ใช่ใช่เดียวเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเดียวกัน
เพราะคุณคุณคุณก็เหมือนเคยเห็นทีหนึ่งอืมอันนั้นงั้นแสดงว่า
แบบเดียวกันครับ
PCX ไฟฟ้านี่ก็ใช้บริการนี้ได้เหมือนกัน
ใช่เหมือนกันครับผมเพิ่มปีให้ไฟฟ้าเป็นต้นแบบครับผมใช่
ใช่ไหม อ่า
ใช้มางานมาก่อนหน้านี้แล้ว
อันนี้ไอ้แบตเตอรี่นี่คือมาตรฐานของใครของมันฮะนี่มาตรฐาน Honda ใช่ไหม
ฮอนด้าใช่ครับ
จะไม่มีไม่มีมาตรฐานกลางใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอืมแต่ดีดีดี ตอนแรกคิดว่าเก็บหมวกแล้วเห็นมีกุญแจเดียว <laughs> เอาเลยรถไฟฟ้าเก็บแบต
ใช่ที่พื้น ใช่พื้นที่ที่เก็บสัมภาระนี่ก็เก็บหมดเลย
เก็บหมวกกันนี่แหละ โอเคขอบคุณมากครับ เอหนึ่งหนึ่ง item เก๋ๆของรถไฟฟ้า Honda นะ เท่มากเลย รุ่นนี้ก็ใช้ได้ได้ด้วยนะ
อะไรนะครับ ก็คือถ้าแบตวิ่งจะวิ่งได้ระยะทางสูงสุดไม่เกิน
แต่รุ่นนี้มันขายแล้ว
ก็ยังไม่ขายครับ เราก็ยังไม่ขายเราไม่ทดลอง
ไอ้ตอนเปิดตัวมีแค่ไฮบริดไฟฟ้าตอนนั้นแค่นั้นยังไอตัวนี้ไม่แค่มาโชว์เฉย
อ่าใช่ใช่ใช่ครับมีไฮบริด ยังไม่มีใช่ครับยังไอไฟฟ้าล้วนยังไม่มีครับ EV ล้วนยังไม่มี
อ่า
station ต้องเยอะมาก
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือ
อนาคตก็ถ้าโมนี่ mass ก็แบบ
ใช่
แพร่หลายนี่ก็อาจจะจำหน่ายเป็นทางการ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คือจะมีโครงการขยายให้มากขึ้นนะ
เออเจ๋งเจ๋ง
ปัญหาคือตอนนี้คือสถานีชาร์จแหละ ถ้าสถานีชาร์จเต็มคนเอ่อพร้อมจุดจุดพร้อมเปลี่ยนน่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ารถรถรถมาแน่
รถมาแน่ ใช่ใช่ผมก็ว่าอย่าง
เพราะมันก็เหมือนกับรถเอ่อรถไฟฟ้าที่รถคันใหญ่แหละว่าถ้ารถคันใหญ่มันชาร์จเร็วขึ้นอ่ะ มันก็คนก็จะใช้เยอะขึ้นแหละ
ใช่